ในขณะที่ทั่วโลกกำลังจับตาสถานการณ์การระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ในจีนอย่างใกล้ชิด ซึ่งมีทั้งผู้ที่เสียชีวิตและผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสที่เพิ่มจำนวนมากขึ้นในหลายประเทศทั่วโลก อีกหนึ่งประเด็นที่ต้องสนใจเลยก็คือจุดกำเนิดของเชื้อไวรัสชนิดนี้ค่ะ ซึ่งหลังจากที่มีการออกมาระบุนะคะว่าพบเชื้อไวรัสในสัตว์ป่าที่มีการขายกันในตลาดอาหารทะเลแห่งหนึ่งในเมืองอู่ฮั่น ก็ทำให้ล่าสุดเนี่ยจีนต้องมีมาตรการห้ามขายสัตว์ป่าทั่วประเทศจนกว่าการระบาดของไวรัสจะยุติค่ะ ผู้เชี่ยวชาญของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของจีนได้ไปตรวจสอบไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ค่ะ ในตัวอย่าง สามสิบห้า รายการจาก ห้าร้อยแปดสิบห้า รายการที่เก็บได้จากตลาดค้าส่งอาหารทะเลหัวหนานในเมืองอู่ฮั่น และตัวอย่างเกือบทั้งหมดคือ สามสิบเอ็ด รายการมีการพบเชื้อไวรัสอยู่ในโซนฝั่งตะวันตกของตลาดที่มีแผงค้าสัตว์ป่าทำให้นี่ก็เพิ่มความชัดเจนนะคะว่าการระบาดในครั้งนี้มีความเกี่ยวข้องกับการค้าสัตว์ป่าโดยตลาดค้าส่งอาหารทะเลหัวหนานแห่งนี้อยู่ที่บริเวณถนนฝ่าจ้านของเจียงฮั่นในเมืองอู่ฮั่นค่ะ ที่นี่มีขนาดใหญ่เท่ากับสนามฟุตบอล เก้า สนาม แล้วก็มีร้านค้ากว่า หนึ่งพัน แผง มีการขายสัตว์หลายชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแมวหมาเต่างูแล้วก็อีกหลายอย่าง โดยล่าสุดที่นี่ก็ได้ถูกปิดตัวลง หลังจากที่มีคนงานในตลาดจำนวนมากป่วยด้วยไวรัสอู่ฮั่นค่ะ ไม่นานมานี้ก็มีการแชร์ภาพภาพหนึ่งในเว็บเว่ยป๋อที่เป็นโซเชียลมีเดียของจีนค่ะ เป็นภาพป้ายราคาสินค้าของร้านขายสัตว์ป่าแห่งหนึ่งในตลาด ที่มีขายทั้งแบบตัวเป็นๆแล้วก็แบบแร่เนื้อมาแล้วค่ะ มีรายชื่อสัตว์มากกว่า หนึ่งร้อย ชนิดด้วยกัน ยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมดูนะคะ มีนกยูงที่ถ้าขายตัวเป็นๆเนี่ยจะอยู่ที่ราคา ห้าร้อย หยวน ส่วนนกยูงที่แร่เนื้อมาแล้วเนี่ยมีราคาประมาณ สามร้อยห้าสิบ หยวนค่ะแล้วก็ยังมีค้างคาวที่ล่าสุดเนี่ยถูกระบุนะคะว่าอาจจะเป็นต้นตอของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ที่เรากำลังเผชิญกันอยู่ ที่นี่ก็มีขายนะคะค้างคาวตัวเป็นๆราคาตัวละ ห้าร้อย หยวน นอกจากนี้ตัวที่แพงที่สุดในร้านก็คงจะเป็นกวางตัวเป็นๆค่ะ ขายในราคา หกพัน หยวนด้วยกัน ส่วนสัตว์ที่แปลกจนไม่น่าเชื่อว่าจะมีขายก็มีนะคะ อย่างเช่นหมีโคอาล่าตัวเป็นๆที่ขายตัวละแค่ เจ็ดสิบ หยวนหรือว่าราว สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ และเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมากระทรวงเกษตรกรรม สำนักงานป่าไม้และสำนักงานควบคุมตลาดของจีนก็ได้ร่วมกัน ประกาศห้ามขายสัตว์ป่าทั่วประเทศผ่านทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการขายในตลาด ร้านอาหาร ซุปเปอร์มาร์เก็ต หรือแม้แต่ขายออนไลน์ โดยจะเริ่มมีผลบังคับใช้ทันที ไปจนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศจะยุติสถานที่เพาะเลี้ยงสัตว์ป่าก็จะต้องถูกกักกันโรค และห้ามการขนส่งและขายสัตว์ป่าจากสถานที่เหล่านี้ ทางการยังตั้งสายด่วนผู้บริโภค หนึ่งสองสามหนึ่งห้า เรียกร้องให้ชาวเน็ตเนี่ยรายงานทันทีถ้าพบความผิดปกติใดๆ ส่วนหน่วยงานท้องถิ่นก็ได้รับคำสั่งว่าให้เข้าตรวจสอบ และลงโทษธุรกิจทุกแห่งที่ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งห้ามนี้ค่ะ จีนเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดของโลกในการบริโภคสัตว์ป่าค่ะ และการลักลอบค้าสัตว์ป่าในจีนก็มีความเฟื่องฟูด้วยการอาศัยช่องโหว่ของกฎหมาย แม้ว่าจีนจะเคยออกมาตรการห้ามค้าสัตว์ป่าทุกชนิดตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เพราะว่าในตอนนั้นมีวิกฤตการระบาดของโรคซาร์และสัตว์อย่างชะมดก็ถูกระบุว่าอาจจะเป็นต้นตอของการแพร่เชื้อไวรัสแต่ว่าหลังจากนั้นในปีเดียวกัน จีนก็มีการยกเลิกรายชื่อสัตว์ที่ห้ามขายประมาณ ห้าสิบสี่ ชนิด ที่สามารถเพาะเลี้ยงในฟาร์มและตรวจสอบสุขอนามัยได้ โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จีนก็ยังออกมากำหนดบทลงโทษ สูงสุดคือการจำคุก สาม ปีสำหรับคดีบริโภคสัตว์ที่อยู่ในความคุ้มครองของกฎหมาย แต่ว่าหลังจากนั้นก็มีการละเว้นสัตว์บางชนิดให้สามารถเพาะเลี้ยงเพื่อการค้าขายได้อย่างเช่นเสือเป็นต้นซึ่งการละเว้นนี้ก็ทำให้เกิดปัญหาค่ะ เพราะว่าจีนยังขาดความสามารถในการแยกว่าอันไหนคือสัตว์ป่าที่มาจากฟาร์ม หรือว่าอันไหนคือสัตว์ป่าที่ถูกล่ามาอย่างผิดกฎหมายค่ะ และถ้ายกตัวอย่างเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทางการมณฑลหูเป่ยก็มีการสอบสวนคดีลักลอบล่าและค้าสัตว์ป่ามากถึง สองร้อยห้าสิบ คดีภายในปีเดียว และนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นมา ก็มีสัตว์ป่าถูกล่าในหูเป่ยราว หนึ่งหมื่นหกพัน ตัวด้วยกัน มณฑลหูเป่ยยังเป็นที่ตั้งของเขตอนุรักษ์ธรรมชาติเซินหนงเจี้ย ซึ่งได้รับเลือกให้เป็นแหล่งมรดกโลกทางธรรมชาติ และมีสัตว์ป่าหายากหลายชนิดเลยค่ะ นอกจากนี้ในมณฑลเจ้อเจียงและมณฑลอันฮุยที่ประชาชนนิยมการบริโภคสัตว์ป่า ก็มีปัญหาการลอบค้าสัตว์ป่าเช่นกัน ส่วนใหญ่แล้วผู้ค้าก็จะจดทะเบียนเพื่อขออนุญาตขายสัตว์ป่าไม่คุ้มครองจำนวนจำกัด อย่างเช่นพวกกระต่ายป่า หมูป่าแล้วก็กวางพันธุ์เล็กแต่ว่าการบังคับใช้กฎหมายก็ไม่ได้มีความเคร่งครัด ทำให้มีการลักลอบค้าสัตว์ป่าคุ้มครองมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ส่วนการตัดสินใจล่าสุดของจีนที่มีมาตรการห้ามค้าสัตว์ป่าชั่วคราว จนกว่าการระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่จะยุติลงก็ได้รับทั้งเสียงวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็กระแสเรียกร้องจากทั่วโลกนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยควรจะหยุดการบริโภคสัตว์ป่าแล้วก็สั่งห้ามการค้าสัตว์ป่าไปอย่างถาวรส่วนมาตรการครั้งนี้ จีนจะสามารถเอาจริงเอาจังได้นานขนาดไหน และจะสามารถจัดการกับผู้ลักลอบค้าสัตว์ป่าได้จริงหรือไม่ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ